วันนี้เราจะมาจอดรถนอนที่เขื่อนป่าสักนะครับ แต่ปรากฏว่าดูฮะ พายุฝนเนี่ย โอ้โห มาเต็มเต็มเลย ดูครับมาเต็มเต็มเลยไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย ดูครับมาแล้วครับฝนมาแล้ว ดูนะครับฝนตกแล้วโอ้โห ดู มืดอย่างนี้ ดูที่มันตก กระหน่ำนะฮะ โอ้ดูพายุฝนเข้าพอดีเลย รอดไหมเราจะรอดไหม ดูครับดู มากครับ ฟังเสียงนะ ตอนนี้เราเข้ามาถึงสันเขื่อนแล้วนะครับผม เรากำลังดูว่าเราจะไปจุดไหน กันดี ซ้ายหรือขวาก็ไม่รู้แต่คนจอดเต็มเลยนะข้าง นี่เราจะออกขวาด้วยนะว่าเป็นยังไงเนาะ นี่เขาลงตรงนี้ครับ โอ้โหมีคนจอดรถเต็มเลยนะ มีทั้ง ไม่รู้มีแคมปิ้งไหม แต่ว่าตอนนี้เรากำลังเขาอยากจะดูอ๋อมีแกะอยู่เขาเอาแกะมาปล่อยอยู่โอ้แต่คนเยอะมากนะ แต่เราจะไปอยู่จุดไหนกันเองตอนนี้ โอ้เยอะมากเลยคน เราจะขับวนดูนะ โอ้โห รู้สึกว่า พื้นที่จะแฉะไปเลยนะเมื่อกี้ฝนตกนะฮะ เนี่ยคนเยอะมากเลยฮะ โอ้ไม่น่าเชื่อเนาะ นี่มีคนเล่นว่าวด้วย เด็กๆเล่นว่าวอยู่นะ โอ้ทางลื่นว่ะ โอ้ทางแฉะไปเลย เจอแกะนะนี่ แพะไม่ใช่แกะฮะแพะ นี่นะครับ จุดไฮไลท์ โอ้โหดูไอ้ตัวนี้กินนมนี่ ดู โอ้โห นี่ เขาบอกว่ามาถ่ายรูปกับแกะด้วยนะ แต่ว่า ถ้าใครอยากสัมผัสก็ต้องซื้ออาหารนะให้มันกิน โอ้โหดู มันจะชนเราไหมเนี่ยผมไม่ชนนะ แกะน้อย โอ้นี่เขาขายด้วยกำละยี่สิบบาทถ้าจะสัมผัสมันผมรู้สึกมันจะเปื้อนมากนะในตัวนี้ จับเขาเลยดิ เอ้ยขวิดไว้มีขวิดมีขวิด มีตัวนี้เลยพอจับหางตัวนี้หน่อยสิอือหือหางเล็กแบบ โอ้ ดูกินกันอร่อยนะนี่กินกระถินนะ นี่เนี่ยมันเป็น กิจกรรมอย่างหนึ่งนะที่คนเด็กๆจะชอบมากเลยเห็นไหมเด็กๆก็จะให้ มันจะมีวัดอยู่ตรงนู้นนะตรงเขาลูกนู้นขาวๆนู่นแต่ต้องข้ามน้ำไปนะเนี่ยเขื่อนน้ำแห้งมากเลยเนี่ยคือน้ำ แต่คนเยอะมากนะดูโหเป็นพันนะ เนี่ยขนาดนี้ขนาดหลังฝนตกนะเดี๋ยวมันทำให้ทางเละเนี่ยตอนแรกก็สวยอยู่แต่ตอนเนี้ย มันเละไปหน่อยเพราะว่ารถมันเข้าไปเหยียบเนี่ย อ่าตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็กกินอะไรอ่ะตัวเล็กนี่ โอ้โหตัวเล็กมันไม่สนใจเราเออนี่มันสนใจตัวเล็กเหมือนกันนี่ เออยิ้มยิ้มสมันดิเดี๋ยวเราขับรถวนดูที่จอดนอนของเราก่อนนะ เขาบอกว่าคนที่เขาจะมาเที่ยวดูเดี๋ยวเย็นๆเขาก็กลับกันนะ อาจจะมีคนที่เหลือไม่กี่คนนะที่ อาจจะกางเต็นท์นอนตรงนี้นะ เราดูสถานที่ก่อนโอ้สถานที่ ทุ่งหญ้าสวยงามนะ แต่คนเยอะมากเลยโอ้โหเนี่ย ดูแล้วนะจะเป็นพันคนนะ ดู ดูดู ดู เอ็ม เอาคนก็นั่งปิกนิกกันนะแต่ว่าเขาตอนนี้ก็ มันเดี๋ยวเขาจะจอด จะกลับดูก่อนนะกลับดูสถานที่ก่อนว่าเป็นยังไง อืมโอเค ม้าด้วยนะฮะเนี่ยมีม้าด้วย โอ้นี่เขาอาจจะให้ขี่ม้านะ เออแต่ว่าใครจะกล้าขี่แล้วกันเนี่ย โอ้เดี๋ยวเราขับรถ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็อาจจะห่างๆหน่อยนะครับ เนี่ยโอ้หญ้าสวยนะเดี๋ยวเนี่ย วิวยามเย็นนะอันนี้ วิวยามเย็นก็สวยงามมากเลย ทุ่งหญ้าสวยมากเลย ผมดูแล้วทุ่งหญ้านี่กว้างเป็นพันๆไร่อะเนี่ย นะ ก็จะมีผู้คนเขาจะมาแบบ เอาบรรยากาศนะยามเย็นเพราะอากาศมันดูดีนะ เป็นลานทำกิจกรรมที่ผมว่ามันมันมันสวยงามฮะสวยงาม เพราะพื้นที่ตรงนี้คือเป็นพื้นที่ของเขื่อนนะไม่ใช่ของเอกชนนะ คือทุกคนสามารถที่จะมา มาได้นะ เนี่ยดูหญ้าหญ้าที่สวยนะเห็นไหม เขียวเนี่ยนะ เนี่ย รู้สึกว่าตอนนี้น้ำแห้งนะ เห็นไหมฮะ น้ำเขื่อนข้างหน้านะแห้ง
พี่ดาวจะหยุดแล้วไล่หมา พี่ด่าหมาได้
อืมสวยนะสวยงามมากเลย วิวนี้ นี่ดูยางรถเราใช่โอ้โหขี้โคลนติดเต็มเลย ดูฮะเนี่ยไม่รู้จะเอาออกไงเนี่ยติดแน่นตึกเลย เดี๋ยวเราจะหาที่กลางจอดเนาะเดี๋ยวหาเพื่อนก่อน พระอาทิตย์อัสดงนะสวยงามมากเลยฮะแสง โอ้ ทำไมมันสวยอย่างนี้ฮะสวยจริง สวยมากฮะสวยจริง ตอนนี้เราได้ที่จอดนอนแล้วนะ ตรงนี้แหละฮะ น่าจะโอเคที่สุดแล้ว สวยๆวิวสวยๆนะ นี่แหละครับ บรรยากาศยามเย็นนะ สวยๆนะฮะ ชอบตรงไหนก็จอดตรงนั้นแหละฮะ ไก่ มื้อเย็นของเราวันนี้กินไก่ ย่างอยู่ นี่เราจะกิ ไก่ตรงนี้ซื้อไก่ สบายสบาย มีข้าวเหนียวนะ สบายสบายเนาะคนแคมปิ้ง ไม่ต้องเยอะ อยู่กินง่ายๆสบายสบายครับ ตอนนี้คนเริ่มทยอยกลับแล้วนะ เริ่มจะเหลือเราอยู่คันเดียวนะตอนนี้ เนี่ยข้างๆนี้ก็กลับแล้วเมื่อกี้ก็ยังอยู่เต็มเลยข้างๆนี้ก็กลับแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มเหลือแต่เราแล้วนะ สงสัยอาจจะเหลือเราอยู่คนเดียวนะครับลานนี้ แต่ไม่เป็นไรฮะ เราไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว ชีวิตคนแคมปิ้งก็ประมาณนี้แหละฮะ มีเพื่อนแล้วใช่ไหมขาวกินเลยอ่ะกินเออ นี่แหละเดี๋ยว มาอยู่เฝ้ากันเลยนะนี่เรามีอาหารให้มาขาวเนี่ย อ่ะเนี่ย เออนี่ไง มาเป็นมิตร นี่แหละ มันจะมาอยู่เป็นเพื่อนเราคืนนี้แหละครับ สบายแล้วเรามีเพื่อนแล้วครับมีเพื่อนเป็นหมา นะเรามีเพื่อนเป็นหมาแล้วเอ้ามาอีกตัวหนึ่งเหรอนู่นนู่นนู่นมันแย่งกันแล้ว ตายแล้วมาสอง วันนี้เรานอนที่เขื่อนป่าสักนะ ที่บ้านท่าลิด นิวซีแลนด์เมืองไทยนะครับ เป็น unseen เมืองไทยทีเดียวนะฮะสวยงามมากนะ ตอนนี้เรานอนในตรงนี้เลยนะตรงเขื่อนเพราะตอนนี้น้ำแห้งนะไม่น่าเชื่อ หน้าฝนแต่น้ำแห้งเยอะแต่เป็นทุ่งหญ้านะ เนื้อที่ที่เรามาจอดนอนนี่กว้างนะฮะประมาณเป็นพันๆไร่นะ วันนี้มีคนมาจอดนอน จอดนอนเยอะเหมือนกันฮะตอนนี้ ที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะไม่มีไฟไม่มีห้องน้ำแต่เราต้องเตรียมมาเองนะ แต่ก็ปลอดภัยนะฮะเพราะว่า ชาวบ้านท่าลิเขาจะดูแลความปลอดภัยเพราะว่าเป็นแหล่งทำเงินให้กับเขาก็คือมีแหละมีนักท่องเที่ยวจะมา จับจ่ายใช้สอยที่นี่เยอะนะเขาเลยดูแลความสะอาดเรียบร้อยความปลอดภัยนะ สบายใจได้นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับผม สวัสดียามเช้าครับ สว่าง สว่างแล้วนะครับโอ้ดูวิวบรรยากาศภายนอก อ่าก็ยังมี เพื่อนๆที่มานอน ตรงนี้หลายคันเลยนะ จอดรถนอนกันหลายคันเหมือนกัน นะครับ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะ ฝั่งตรงนี้ก็เป็นน้ำนะ อันนี้คือเขื่อนป่าสักนะ ก็จะมี ลมเย็นสบายนะไม่ร้อนนะอากาศตอนนี้ก็ประมาณสักยี่สิบสาม ยี่สิบสี่องศานะ สบายสบายลมเอื่อยๆนะ อ๋อสบายดี โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปดูบรรยากาศข้างล่างเนาะ ว่าเป็นยังไง นะครับ บรรยากาศข้างนอก พระอาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้นนะพระอาทิตย์ เนี่ยก็จะมี คนกลางหลายๆที่นะ ก็มีทั้งกลางพื้นนอนบนรถนะ มาเยอะแยะเลย บริเวณในพื้นที่มันกว้างมากเลย น้ำค่อนข้างจะแห้งไปแล้วนะน้ำเขื่อน ที่นอนของเราเมื่อคืน โล่งๆสบายๆนะ บรรยากาศยามเช้ายาม ลมเอื่อยๆนะเย็นๆสบายๆนะ ค่อนข้างที่จะ อากาศดีนะเช้าๆอุณหภูมิก็ประมาณผมว่าน่าประมาณสักยี่สิบต้นๆนะ คือตรงนี้ยังมีลมเนี่ยลมแบบเย็นๆสบายๆนะ เมื่อวานนี้คนเต็มเลยนะเป็นพันเลยนะ แต่ตอนนี้ก็เหลือแต่รถที่จอดนอนไว้ก็เหลือประมาณสักหลักร้อยนะ กระจัดกระจายมา ก็ ไม่น่ากลัวนะฮะไม่น่ากลัว ก็ปลอดภัยดีนะ เพื่อนมาแต่เช้านะ เพื่อนจะมาลองขอกินอ่ะมา มาเร็วมา เออเรามีตับอยู่อ่ะอ่ะมามาเร็ว มาแล้วเห็นไหม เออนี่เรามี นี่ ไก่ให้ด้วยเอาป่ะ อันนี้กินไก่สินะอ่ะอันนี้อันนี้ เออนี่เมื่อวานเรากินไก่นะกินให้อิ่มนะ อืมนี่แหละโอเคกินให้อิ่ม อาหารเช้าๆของเราง่ายๆนะนี่เราจะกินโปรตีนนะ สิ่งนี้แหละคือที่ทำให้ผมแข็งแรงนะ อาหารเสริมนี้แหละง่ายๆยามเช้านะ เป็นซองนะ ฉีก ใส่ในกล่องเลยนะ เพราะกล่องนี้ใกล้จะหมดแล้วนะผมก็เลยใส่กล่องเลยผสมโปรตีนผสม อาหารเสริมตอนเช้านะง่ายๆ แล้วก็เทน้ำลงไปนะ ปกติมันจะมีแก้วนะแก้วเช็คแต่วันนี้ผมใช้กระป๋องนะเพราะว่า มันใกล้หมดละก็เลยใช้กระป๋องเลย แค่เติมน้ำลงไปน้ำเปล่าๆเลยนะแล้วก็เช็คเลย ให้เข้ากันเลย มันก็ละลายแล้ว โอ้โหเนี่ยรสชาติ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะ ดูหน้าตา ประมาณเนี้ยเห็นไหมเช็คแล้วก็จะประมาณเนี้ย เดิมเลยนะ ก็ได้มื้อหนึ่งอ่ะ คือสะดวกสบายเราไม่ต้องไปอะไรเยอะนะก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วย ได้สารอาหารครบฮะเรื่องเรื่องตรงนี้ก็คือเหมือนเรากินอาหารหนึ่งมื้อที่ได้สารอาหารครบถ้วนเลย นะครับ หลับสบายนะเดี๋ยวพ่อจะย้ายไปนู่นแล้วนะตามพ่อไปป่ะ เดี๋ยวพ่อจะย้ายไปอีกฝั่งนึง เดี๋ยวเราจะลองขับรถวนไปทางนู้นดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ ปล่อยให้ตัวนี้เฝ้าตรงนี้ก่อนเดี๋ยวคงตามไปนะไป โอ้ชีวิตเรามีแต่หมาพาไปนะตอนนี้ ไปนู่นแล้วหมาพาไปที่ไหน อันนี้เรามาดูตอไม้เก่านะ เนี่ยก่อนที่เขาจะสร้างเขื่อนนะคือนี่คือต้นไม้เก่าๆที่มันโผล่นะ เหมือนคล้ายๆว่าน้ำรถตอผุดนะเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือไม้เก่าๆนะ ไม้เดิมๆที่มีอยู่ก่อนที่เขื่อนจะสร้างนะฮะ เนี่ยมันก็จะโผล่มา ให้เห็นนะครับ เนี่ย โอ้โหดู นี่แข็งปักเลยไม่รู้ไม้อะไรนะเนี่ยตอมันแบบ น้ำกัดเซาะจนแบบ คงจะแก่นแก่นมาแล้วล่ะเนี่ยแข็งปักเลย ไหนเต็มเลยเนี่ยน้ำรถตอผุดเนี่ยในน้ำก็มีเต็มเลยนะ แต่รากสวยนะเนี่ยยาวเฟ้ยเลย แข็งปักเลย ครับ อันนี้ร่องรอยของบ้านคนนะ ตอนที่ก่อนที่เขาจะ สร้างเขื่อนนะ นี่ไม่รู้น่าจะเป็นอะไรกันไม่รู้เนี่ย เป็นฐานบ้านเก่านะ แล้วเขาตอนนี้ก็ถูกเวนคืนแล้วก็อพยพอยู่ข้างบนนะ นู่น ตอนเนี้ยถ้าน้ำไม่เยอะตรงนี้น้ำท่วมหมดนะเขาบอกน้ำท่วมถึงนู่นเลยมันจะมีสันเขื่อนอยู่ตรงนู้นเลย น้ำท่วมนะ แต่ว่าช่วงนี้ปีนี้แล้งนะน้ำเลยไม่ท่วมนะครับเรามีหมาพาไปแล้ว เมื่อกี้เป็นสีขาวตอนนี้เป็นสีดำนะ โอ้หมารับแขกครับหมารับแขก เป็นหมารับแขกนะ ก็จะคอยดูแลเราตลอดเส้นทาง โอ้ไม่น่าเชื่อชีวิตเรามีแต่หมาพาไปแต่เดินหนใดมีหมานำซะแล้วเรา อ้าวดำไปต่อไป เออ นู่นไปนู่น อ่ะไป ตอนนี้เราขับรถมาอีกโซนหนึ่งนะ ทางเหนือเขื่อนนะ ยาวมากเลยก็ขับมาเป็นกิโลนะฮะยังไม่สุดเลยนะ เนี่ย เมื่อกี้เราขับรถมาเมื่อกี้เราจอดนู่นนู่นเลย สักกิโลหนึ่งได้ตอนนี้เรา ขับมาใกล้ๆกับวัดตรงเนี้ยที่เขาตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะลองขับไปนู่นต่ออีกนะว่าเป็นยังไงเนาะ นี่มีคนเล่นเบ้าด้วย อืม กินกันแล้ว โอ้พอฝูงแพะออกมาเลี้ยงนะเป็นเขาเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปด้วยนะ นี่ตัวนี้น่ารักได้วิ่งหูตั้งเลยนะ อืม อ่ะว่าไงมา มานี่ มานี่เลยมานี่มานี่โอ้โหไอ้โหไม่สนใจเลยเออมากินตรงนี้ กินอร่อยนะอร่อยไหมเนี่ยอร่อยปะ อ๋อนี่นี่อ่ะนี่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  นี่มาเนี่ย อืม กินเนี่ย มาอันนี้อันนี้อันนี้ อ่ะนี่นี่อ่ะมานี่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  โอ้กินอร่อยอร่อยนะมึงอะ นี่อะไรครับ คุณนี่อะไรเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ยใหญ่แท้ ตัวนิดเดียวทำไมใหญ่วะ น่าเชื่อว่านี่เราจะถ้าให้แพะนะเอามา ใครอยากมาเข้ากล้องมาทางนี้โอ้โหนี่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 หลอกล่อนี่เนี่ยมานี่เลยมานี่เลยมาเลยโอ้โหนี่นี่มาพ่อนี่มาพ่อนี่ มาเลยมาเลยโอ้โหกินกันมันมามามาเร็ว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  โอ้โหนี่นี่หลอกล่อมามามากินกับพ่อนี่มา ไม่กินกันมันเลยวะมาเอามาแย่งแย่ง อ่ะตัวนี้ตัวนี้อ่ะตัวเล็กตัวเล็กอ่ะ อ่ะตัวเล็กตัวเล็กให้ตัวเล็กกินด้วยโอ้โหมึงกินกันมันเว้ยมึง มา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  โอ้โหดินี่ดูดูโอ้ยเหยียบขาด้วยว่ะ เบาๆดิเบาๆดิอย่าใจอย่าใจร้อนดิพวกมึงอ่ะกินอะไรกันเนี่ยเออ มันมันมันอ่ะ โอ้เป็นกิจกรรมที่ ดีนะผมว่าเออช่วยชาวบ้านด้วยยี่สิบบาทเองนะ ได้บุญด้วยให้อาหารสัตว์นะอืมอ่ะกินกันเต็มที่ ก่อนกลับเราต้องเก็บขยะให้หมดนะ รักษาความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เอาไปทิ้งขยะข้างนอกนะครับอย่าทิ้งไว้ให้ มันสกปรกนะ ช่วยกันนะครับผมนี่ต้องเอากลับไปด้วยไปทิ้งข้างนอกนะครับ บ้านเราเก็บเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะออกเดินทางต่อนะครับผมไปโก้